สวัสดีครับทุกท่าน ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานประกวดพระเครื่องพระบูชา ที่จะจัดขึ้นที่ หอประชุมชุนวัน โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน จังหวัดนครปฐม ในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2559 ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับในงานนี้จะมี โต๊ะประกวดซึ่งจัดขึ้นเป็นพิเศษและเป็นครั้งแรกนะครับ จัด ประกวดเกี่ยวกับพระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อชาญณรงค์ อภิชิโต นะครับสำหรับท่านผู้สนใจสามารถนำพระของท่าน มาร่วมส่งประกวดหรือตรวจเช็ค ได้นะครับที่โต๊ะ 32 นะครับ โดยในงานนี้จะมี พระเครื่องและเครื่องราง รุ่นมาตรฐานของท่าน มีถึงจำนวน 40 รายการด้วยกันนะครับ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ พระรุ่นเก่าของท่านเลยนะครับ จะมีสมเด็จแดงพิมพ์ใหญ่ นะครับ พิมพ์คะแนน พิมพ์นางพญา สมเด็จเขียว สมเด็จดำไม่จำกัดพิมพ์ พระสมเด็จฝังพระธาตุพิมพ์ใหญ่พิมพ์คะแนน พระสมเด็จน้ำตาลพิมพ์ใหญ่ปิดตา เม็ดบัวนะครับ สมเด็จขาว สมเด็จชมพู สมเด็จรุ่นสุดท้าย พิมพ์ใหญ่นะครับ แบ่งเป็นเนื้อขาวแก่ผง และ พิมพ์ใหญ่เนื้อสีเข้มนะครับ พระสมเด็จรุ่นสุดท้าย พิมพ์ใหญ่แบบเคลือบรักนะครับ หรือ ใส่น้ำมันนะครับ ก็จะมีประกวดด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับกับพิมพ์คะแนนและพิมพ์นางพญาก็จะเหมือนกันนะครับ รายการประกวดค่อนข้างจะ ถี่เลยนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยมีละเอียดแยกย่อยไปนะครับ นี่ครับ จะมีเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่น เบญจพิทักษ์นะครับ พระกู่วัดลาดบัวขาวนะครับ แบ่งเป็นหูบายศรี แล้วก็แบ่งเป็นเนื้อขาวเนื้อเหลืองนะครับ พิมพ์เจดีย์ใหญ่ แล้วก็เจดีย์เล็กนะครับ เจดีย์เล็กจะแบ่งเป็น3พิมพ์ เป็นพิมพ์ไม่มีเส้นปิดซุ้ม นะครับ พิมพ์ฐานเหลื่อมนะครับ แล้วก็พิมพ์ฐานมีจุดนะครับ แบ่งเป็นเนื้อขาวเนื้อเหลืองนะครับ ใครมีเอามาส่งประกวดได้หรือมาตรวจเช็คนะครับ หากสงสัยว่าพระหรือเครื่องรางของหลวงพ่อชาญณรงค์ที่ท่านมีไว้ในครอบครองนี้นะครับ ถ้าไม่มีความมั่นใจ แบ่งต่อเขามาหรือเขาให้มาหรือว่าเก็บเอาไว้นานแล้วสงสัยว่าเป็นพระรุ่นไหนรุ่นใดตรงตามมาตรฐานงานประกวดอย่างที่เขาเล่นหาสะสมกันหรือไม่นะครับ นำ มาที่งานประกวดสามพรานนะครับในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับอีกไม่กี่วันแล้ว ก็ซื้อบัตรนะครับเอาพระใส่กล่องแล้วนำมายื่นที่โต๊ะ 32 นะครับเป็นโต๊ะของ พระชุดหลวงพ่อชาญณรงค์ อภิชิโตวัดกาญจนสิงหาดนะครับหรือวัดทองนะครับ ก็มีประกวดเกือบทุกอย่างนะครับลูกอมดินในดงแบบหลวงพ่อปั้นแบบลูกศิษย์ปั้นแล้วก็วัตถุมงคลที่มีความเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ ในชุดเดียวกันก็คือเหรียญหยดน้ำหลวงปู่พลอยนะครับออกวัดปราสาทปี 36 นะครับ แล้วก็พระปิดตาของอาจารย์ชูวงศ์ นะครับ ของพระครูชูวงศ์วัดประชาวงศารามซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อก็ถูกบรรจุไว้ในรายการนี้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะครับเหรียญใหญ่ก็มีนะครับเหรียญรูปเหมือนเหรียญใหญ่ซึ่งถ้าใครจะนำมาขอความกรุณานำ กล่องมาเองนะครับเพราะว่ากล่องที่ใช้ในงานประกวดนี้จะไม่มีขนาดพอดีนะครับให้ท่านเตรียมมาถ้าจะให้ดีเนี่ยให้ฝาด้านบนใสนิดนึงนะครับ เพื่อว่าป้องกัน นะครับ ถ้ามีกล่องมีบรรจุภัณฑ์มาเนี่ยก็จะป้องกัน สภาพเหรียญของท่านให้อยู่ในสภาพดีได้นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่นำมาส่งนะครับท่านสามารถซื้อแล้วท่านก็เลือกกล่องใหญ่หน่อยนะครับเพื่อกรรมการเวลาดูพระเนี่ยจะไม่นำพระท่านออกมา จากกล่องนะครับจะพลิกอยู่ในกล่องเพื่อป้องกันการตกหล่นนะครับแล้วก็สัมผัสพระให้น้อยที่สุดนะครับ ก็สามารถนำมาตรวจเช็คกันได้นะครับใครมีพระรุ่นไหนของหลวงพ่อชาญณรงค์นะครับ นำมาส่งกันได้นะครับ ส่ง ถ้าโชคดีพระท่านสวยจริงก็ติดรางวัลนะครับมีรางวัลให้ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็นำมาตรวจสอบได้นะครับ ก็ทำตามที่ว่านะครับซื้อบัตรแล้วก็พระใส่กล่องนะครับ บัตรราคา องค์ละ 400 บาทนะครับก็นำมาส่งกันที่โต๊ะ 32 นะครับหอประชุมชุนหวัน โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2559 ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับสวัสดีครับ